สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ จ้าวันนี้มาพบกับลำไยและก็น้องเพนนีอีกเช่นเคยค่ะทุกคนเห็นนะน้องเพนนีเอ้ยเพนนีสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ <laughs> วันนี้อารมณ์ดีอีกเช่นเคย วันนี้มาในชุดสีแดงค่ะ สีแดง อืม ชุดสีแดง อืม โอ้ ชุดสวยเลยนะ ชุดสีแดงเนี่ยฮะ เอ๊ะ เอ้ย <laughs> เอ้ยเอาเป็นนี่คนสวยเหรอลูก โอ้ เอ้ย เอ้ย เอ้ยเห็นไหม เอ้ยลูก ดูตุ่มดินี่ ตุ่มใกล้จะหายยังนะนี่ เออ อืม ใกล้แล้วเนาะ เริ่มแห้งแล้ว ตุ่มแห้งหมดแล้ว เหลือหายอย่างเดียวเนาะ อืม น้องเป็นนี่เก่งสุดๆเลย เออ เก่งสุดๆเลย เออ เดี๋ยวตุ่มก็หายแล้วเนาะ อืม มาทักทายคือเก่าคือเดิมค่ะทุกคน เบิ่งพุ่นนะ น้องเพิ่นนี่อารมณ์ดีคือเก่านะคะ เอ๊ะ อารมณ์ดี เออเพิ่นเห็นเพิ่นเห็นป่องแปง เออเล่นกับป่องแปงค่ะทุกคน เล่นป่องแป้ง อ้ายอ้ายสิเหี่ยใส่ลูกเด้
ปิดยัง เห็นไม่เห็น
อืม เบนนี่
เพนนี่ชอบของแป้ง
เบนนี่ this is ready เอ้ยอะไรนี่คนสวยเลยลูกนั่นคันมีแนวเล่นแล้ว เออ อะเป็นนี่คนสวยพูดน่ะ ป้าดดิ่นแนวนาว พูนพูนพูน เอ้ย ตาแป๋วแหววแล้วก็ตาแป๋วแหววนะลูก อืมวันนี้ วันนี้เธอมาในชุดแดง วันนี้เธอมาในชุดแดง ชุดแดงสวยใช่ไหมใช่ อืม <laughs> พูดพูด ว้าย ตาแป๋วแหววน้อยเออตาแป๋วแหวว ตาแป๋วแหววน้อย ตาแป๋วแหววน้อย อืมหืมหืมพูด มื้อนี้การอากาศดีอยู่ค่ะทุกคนบ่ค่อยหนาวปานใดเนาะค่ะ อืม อากาศเริ่มอุ่นลงนะคะ เออ แล้วเนี่ยมาอากาศส่ำนี้ล่ะค่ะ อย่า อย่าสิหนาวค่ะเถอะเนาะค่ะเนาะ <laughs> หนาวหลายก็อยู่บ่ได้ค่ะทุกคน บางคนน่ะ โอ้ย น้องเพนนี่เพิ่นก็เริ่มซนแล้วเด้นี่ เอ้ย เด็กผู้หญิงอะไรทำไมซนจังเลยลูก หึ เฮ้ย นี่แหละ ตุ่มนี่แหละ ตุ่มยามใดสิเซาเนาะ ตุ่มอยู่หน้านี่นะ <laughs> อืม เดี๋ยวก็เซาเองตามธรรมชาตินะคะทุกคน อืม เอ้ย โอเคเนาะค่ะทุกคน สำหรับมื้อนี้ ลำไยก็นำมาฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ มาอัปเดตน้องเพนเน่นะคะ ลำไยขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม ติดตามเป็นกำลังใจกับลำไยและก็น้องเพนเน่เนาะค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อ่ะน้องเพนเน่บ๊ายบายดิลูก บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ เฮ้ย สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ อืม